มา คิดใหม่ ข้อที่ สิบเจ็ด เนาะ A กับ B เนี่ยเป็นเซตจำกัดในเอ่อ universe ถ้าเกิด U เท่ากับ เก้าสิบ เอ็น เอ เท่านี้ เอ็น บี เท่านี้เอ่อ A union B เท่านี้ คำถามคือ เอ็น เอ sec B prime เท่าไหร่ อ๋อ นี่มันถามสูตรนี้นะ ใช่ป่ะ หรือจะวาดรูปก็ได้มา อืม เวลาวาดรูปพวกนี้วาดให้มันไขว้กันนะฮะ วาดให้มันไขว้กัน เอ่อ เรารู้ว่าทั้งหมด เจ็ดสิบ แต่ว่าอันนี้ สี่ห้า กับ ห้าห้า A คือ สี่ห้า B คือ ห้าห้า ทั้งหมดมัน เจ็ดสิบ เพราะนั้นเราก็ใช้สูตรได้เลยนะฮะ แล้วก็เรารู้ว่าทั้งหมดมัน U มันคือ เก้าสิบ แต่ว่า union กัน เจ็ดสิบ เพราะว่าอยู่นอกวง ยี่สิบ นะครับ เพราะนั้นพี่ใช้สูตรนะว่า A union B เนี่ยมันก็เท่ากับ เอ็น เอ บวก เอ็น บี ลบ เอ็น เอ intersect B อย่างนี้ อ่า นะฮะ A union B คือ เจ็ดสิบ เอ็น เอ คือ สี่ห้า เอ็น บี คือ ห้าห้า ลบส่วนซ้ำก็คือ เอ็น เอ intersect B อย่างนี้นะครับ สี่ห้าบวก ห้าห้า คือ หนึ่งร้อย ใช่ป่ะ เพราะนั้นพี่ก็ได้แล้วว่า เอ็น เอ sec B คือ สามสิบ โอเคไหมอืม นะเลขนี้นะ เอาล่ะ พอพี่ได้ สามสิบ ปุ๊บ โจทย์มันถามหา A sec B prime ดังนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องวาดรูปแล้วก็ได้ เอ่อ A sec B prime มันก็คือทั้งหมดใช่ป่ะ ทั้งหมดคือ เก้าสิบ ลบ สามสิบ คำตอบคือ หกสิบ ครับผม จบ โอเค ตอบข้ององู